บ่ในไป มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ
มาเลยมาเอา
วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายศักใบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พาคุณพ่อของเรามาทักทาย
อืม
เอฟ ซี นะคะ คุณพ่อ ทำความสะอาดนะคะ
ให้
อาบน้ำให้คุณแม่
ให้คุณคุณแม่สมใจ
แม่ใหญ่ของเรานะคะ แม่สมใจ แม่สมใจอายุกี่ปีแล้วคุณพ่อ
ดูแล้วเร็ว สี่สิบกว่าแล้ว
สี่สิบกว่าแล้วนะคะ แม่สมใจเป็น แม่ของ พี่พายแก้วของเรานะคะนี่
มามามากว่าหนัง
เหมือนกันไม่เอ่ย
มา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 
เออ
มา
นี่นะคะ
มา เอาไปแค่เดียวเออไหม
สงสัยเขาเย็นเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อาบน้ำหน่อยคุณแม่อาบน้ำหน่อย
มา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 เอาเอา
เดี๋ยวจะพาออกเดินนะคะ
มา เอาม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 า มา
แม่สมใจคุณพ่อบอกว่าอายุราวๆสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
อืม
เป็นช้างเชือกแรกของครอบครัวของเรานะคะ นี่เป็นช้างเชือกแรกเลย
มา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  มามา
ก่อนจะมีช้างเชือกอื่นก็มีช้างเชือกนี้เลยนะคะ
มา
ตัวแรกเลย
มามามา มามาเร็ว
อากาศเย็นๆนะคะ สงสัยเขาหนาว แต่ว่าก็อยากอาบน้ำนะคะ ว่าจะให้ขัดตัวให้เขาได้ผ่อนคลายสักหน่อย
มันคันหรอกเขาหนาว
เขาหนาวนะคะ ห่วงกินมากกว่านะคะ ไปเห็นหญ้า นี่นะคะ คุณแม่สมใจ
ใส่จะส่ง มาแล้วมามา มา กินข้าวกินเลยก็ขึ้นมา ขึ้นมา มา มาแล้วมามา มาแล้วมาเร็ว
โอ้
มา มามามา มามา
อากาศหนาวนะคะ เขาไม่อยากอาบน้ำ
เออ
โอ้ มูล
กินยาคนผิว
กินเยอะ ถ่ายออกเยอะนะคะ ให้กินหญ้าก่อน
อืม มา
คุณพ่อจะพาเขาไปไหนคะ
เดินออกไปข้างนอก
เดินออกกำลังกายหน่อยเนาะ
ออกกำลังกายเอาลง
จะได้แข็งแรงนะคะแม่
ลง
เอามาดูวิธีการขึ้นช้าง โอ้
ชุน
คุณพ่อของเรายังแข็งแรงนะคะ
ชุน
ดูดูดูวิธีการขึ้น
ชุน ชุนนะชุน
วันนี้ นี่ดูวิธีการขึ้น อึ๊บอึ๊บอึ๊บเออ ขึ้นไปแล้วนะคะ นี่คือช้างเชือกแรกของต้นตระกูลของเรานะคะ คุณแม่สมใจ คุณพ่อจะพาเดินไปไหนนะคะ ต้องรอติดตาม
ตัวตัว
ช้างเชือกนี้คือแม่พังสมใจนะคะ คุณพ่อ
สวย เฮ้ยสวยแล้ว
อายุหกสิบสองปีแล้วนะคะ พาคุณแม่ออกเดิน บรรยากาศยามเย็นนะคะ พาออกเดินสักหน่อย เพื่อช้างจะได้ผ่อนคลายนะคะ ไปไหนคะคุณพ่อ
ที่ถึงแถวนี้แหละลงไปลงมา ให้เขาออกกำลังกายหน่อย
เดินหน่อยเนาะ ช้างจะได้แข็งแรงนะคะ
จะได้แข็งแรง
ดูผิวพรรณของเขานะคะ คุณพ่อกับช้างเชือกนี้คือช้างคู่ใจกันเลยนะคะ เนี่ยคุณพ่อได้ช้างเชือกนี้มาเป็นเชือกแรกนะคะ ของวงตระกูลของเรา คุณพ่อได้มายังไงล่ะคะ ช้างเชือกนี้
ได้มายังไงเนาะตั้งแต่เอามาตั้งแต่เล็กๆนู่น
ซื้อมามาอยู่กับเราได้กี่ปีแล้ว
โอ้ ไม่รู้กี่ปีแล้วสามสิบสี่สิบปีแล้ว <laughs>
ซื้อมาตั้งแต่อายุกี่ปีนะคะ
แกสิบ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบนี่แหละอืม
อืม ตอนนี้ก็สี่สิบปีแล้วก็แสดงว่า
อันนี้สี่สิบปีแล้วประมาณ
มาอยู่กับเราประมาณสามสิบปี
สามสิบกว่าปีนี่
อ๋อ ช้างเชือกนี้นี่ ให้ลูกกับครอบครัวเราก็สี่เชือกแล้วนะคะ เป็นคุณแม่ลูกดกอีกเชือกหนึ่งนะคะนี่ ก่อนจะได้มานี่ เราแต่ก่อนเราไม่ใช่ตระกูลมีช้างนะคะ คุณพ่อทำอะไรก่อน ถึงจะมีช้าง
ตอนตอนแรกเขาไปขายลูกชิ้น
สมัยก่อน ก่อนจะมีช้างคุณพ่อไปขายลูกชิ้นก่อนนะคะทุกท่าน
เออขายลูกชิ้นได้เงิน ลูกชิ้นแหละมาซื้อช้างนี่
อ๋อ
สมัยก่อนช้างมันมันไม่แพง
คุณพ่อบอกว่าแต่ก่อนขายลูกชิ้นนะคะ
อ่า เออขายลูกชิ้นอยู่กรุงเทพ
ขายอยู่กรุงเทพ
อยู่แถวบางแคนะอืม
ขายจนมีตังเก็บนะคะ
ขายได้ตังค์เก็บได้ซื้อช้างตัวนี้เนี่ยมาเนี่ย
มีตังเก็บส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปซื้อช้างเชือกนี้มานะคะ
อืม อ่า สมัยนั้น
โอ้โห
มันไม่แพงช้างอ่ะ
ค่ะ
ตัวละแสน แสนนิดๆนี่แหละ
แสนกว่าๆ
อืม
ตอนนี้ช้างราคาสูงนะคะ เป็นช้างเชือกแรกของต้นตระกูลเราเลยนะคะ ช้างเชือกนี้ คุณแม่สมใจ คุณแม่ลูกดกมากนะคะ สีเชือก เป็นแม่ของพี่พายแก้วเราเอง
นึกว่าขี่ไม่ได้เลยงดซื้อมาใหม่ๆสะบัด
สะบัด
โอ้สะบัดแรง
จน
จน
จนเหนื่อยใช่ไหมคะ
จนพ่อ นั่งร้องไห้เลยแหละ
ซื้อมาก็ช้างสะบัดอีกไม่รู้งานนะคะ
อืม นึกว่าจะขี่ไม่ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
คุณพ่อนั่งร้องไห้เพราะว่า
อืม
มีเงินเก็บทั้งหมดนะคะ เงินเก็บทั้งหมดจากการขายลูกชิ้น แล้วก็ยืมด้วยใช่ไหมคะคุณพ่อ
ยืมด้วยเนาะ
กู้ กู้หนี้ยืมสินมาซื้อนะคะ
เออ
ในราคาประมาณ
เออกู
แสนเจ็ดนะคะ กู้หนี้ยืมสินมาพอซื้อมาแล้วก็ ช้างสะบัดนะคะไม่ให้ขึ้น
ขึ้นได้อยู่แต่
แก
ขึ้นไปก็สะบัดตกขึ้นไปก็สะบัดตก้
โอ คุณพ่อก็นั่งเหนื่อยท้อใจนะคะร้องไห้ ก็แล้วทำยังไงมันหายคะคุณพ่อ
ไง ก็ขี่ไปขี่มาก็ขี่ลงน้ำขี่ในน้ำอ่ะ
ฝึกไปเรื่อยๆอ๋อฝึกไปหลายวันก็ดีขึ้น
สะบัดสะบัดก็ไม่ตกวะเนี่ย เออฝึกไปหลายเป็นเดือนนั่นแหละ
เป็นเดือนเลย
เป็นเดือน ค่อยหาย
อืมแต่ตอนนี้เขาเขาดีแล้วใช่ไหมคะ
เอา ถ้าช้างสะบัดนี่ต้องต้องขี่ลงน้ำเลย
ต้องขี่ลงน้ำ
ใคร ใครมีช้างสะบัดน่ะ
เคล็ดเขาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เขาอย่างนั้นอ่ะขี่ลงน้ำแล้วไปขี่ ขี่อยู่ในน้ำเลย
อ๋อ
อืม ขี่ไปขี่มามัน มันก็หายไปเองอะเนาะ
นุ เดี๋ยวเรามาจบ วันนี้เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ เอาแม่สมใจ ช้างเชือกแรกของ ครอบครัวกวยอาเจียงของเรามาฝาก ให้ได้รับชมนะคะเพื่อเป็นความรู้ ว่าคุณแม่สมใจเนี่ยเป็นช้างเชือกแรกของเราได้มายังไงนะคะ กับคุณพ่อ วันนี้พาแม่สมใจทัวร์นะคะ เดินเล่นนะคะ ช้างต้องได้เดินนะคะจะได้ สมบูรณ์แข็งแรง นู่นเน่ปิดมันเน่ให้หน่อย สำหรับคลิปนี้นะคะ เอาความ สวยความ สดใสของคุณแม่สมใจมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะคะ ตรงนี้คือ เรียกว่า บ้านยี่สิบหลังนะคะเป็นบ้านหลังที่สามบ้านที่ให้ความรู้นะคะแก่
อ่า
นักเรียน นักศึกษาที่มา ที่มารับความรู้นะคะตรงด้านหลังนั้นคือ
ลงกระดาษ
อ่าโรงกระดาษนะคะที่ผลิตภัณฑ์ จากมูลช้างนะคะผลิตภัณฑ์จาก อ่ากระดาษจากมูลช้างนะคะคุณพ่อก็พาแม่สมใจเรามาเดินเล่นนะคะ
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายศักใบนะคะวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนาน
สวัสดีเร็ว สวัสดีสวย
โอ้
สวัสดีเร็วสวย
คุณแม่สมใจกับคุณพ่อ
อ่า
สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้สวัสดีครับ